นะแวบ อ่าอย่างนี้เลยก็ได้อ่ะกดถ่ายไว้ได้เลยอันนี้ ป้อนกันเป็นทอดทอด อ่า อืม
อืม อ่า อ่า
อื ม อืมไม่เห็นมีใครป้อนกูเลย
ไอ้พัด พัดพอ
อื
อืม
ม
ไอ้กิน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 
พร้อม พร้อมพร้อมแบบป้าเลยลูก
อืมอันนี้หมูครับหมูครับ อื
พี่ป๊อปอ่ะ
ม
พี่ป๊อปอ่ะปากมอง
อืม ไงกินด้วยกัน อื
อื
ม
มเก่งมากเลย
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม
อืม
อื
ดูแลกันเป็นทอด
ม
อร่อยอร่อยอร่อย
ๆงามอร่อยมากเลยครับ ป๊าก็ป้อนมามา อ่ามามามาอ่ะ อืมโ
อื
มองมองหน้า
ห
ม
โอ้
แต่มันไม่ป้อน
โหเห็นไหมเห็นไหม
อืม
อืม โอ้มีแต่คนเล่นตลกให้ดูฝั่งนู้นก็เล่นตลกให้ดู อืม
อืม
อืม งงเลยงงเลยทำไมป๊าไม่ป้อนผมครับ
มองพี่พร้อมมองเอ้ยมองมอง
ป๊าป้อนมามีอะครับ
อ้าว
อื
โอ้
ม
แสดงว่าหนู
เอออ่ะเอาแข่งกันสิอ่ะ
อ๋อ
อืมกินแข่งกับมามีเอ้ยโอ้ดูมองดูมอง
อื ม เออ
พี่ถึงพี่อ้อยบอกตลกจังเลย
มามามามีป้อนหนูไง
อ๋อ
มามีป้อนหนูหนูก็
เออมามีป้อนหนูป๊าป๊าป้อนมามี
อ่า อ้าวเห็นไหมมือง
อ ม
เอ้า อ้าม
อ๋อเห็นไหม ดูแลกันเป็นทอดๆเอ
อ้าม อ้ามเก่งเก่งเก่ง
อใช่ หมูสับครับ
อ้าม
งาม โหอร่อยมากเลยนะ
เฮ้ย เอ
เออต้องกินเยอะๆนะลูก
อ
กินเยอะๆเดี๋ยวป๊าให้กินโจ๊ก เอาเปล่า
เอ้ยเยี่ยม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 
เออ
เยี่ยมเยี่ยม
งาม
พอมาปากก็
มา มาม่าเลยพลอยกินกินเร็วไปด้วยเลยปกติมาม่ากินช้า
พอแล้วมันมาอิ่มแล้ว
มาม่ากินอีกหน่อยนึงอ่ะมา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 กินโชว์ลูกกินโชว์ลูกอ่า
อืม
อ่าเช็ดได้เช็ดได้อ่ะมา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  อืมโอ้
เออ
เออถ้าพร้อมพร้อมจะกินมาม่าก็ต้องกินใช่ไหมลูก
พอแล้ว
อืม
หมดถ้วยเลย
โอ้อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเร็วๆ
เร็ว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 เอามานี่มานี่มานี่ป้อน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 อ้า
ให้หมดให้หมด
อื
ว
อื
ม
มอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เออเก่ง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 
อืมอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ครับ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 อีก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 
อ่
เย
เออ
า เอ้
้
ยหมดแล้
สุดยอด
ว
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เลย อืมสุดยอดเลย
งามงาม
<laughs> ขอบคุณครับ